ครับวันนี้จะพามาดูบอร์ด เจ้า wking t8 เลยอาการเสียหลักๆเลย ก็คือตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้เวลาใช้งานนานๆแล้วมันร้อนนะครับ ยิ่งคนยิ่งเปิดนานๆแล้วตัวนี้มันจะร้อนถ้ามันตัวแปลงไฟจาก 12 ให้เหลือ 5 โวลต์นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ใช้งานนานๆจะร้อนนะครับ สาเหตุ ที่มันเสียนะมีเกิดจากอะไรบ้างก็คือหนึ่งเลย ที่ชาร์จเราเสีย ไฟเกินครับ ไฟเกินแล้วมันจะวิ่งจ่ายไฟผ่านทางนี้ ตัวนี้เกิน 12 แล้ว ร้อนช็อตไหม้เลย ก็อีกอย่างหนึ่งสาเหตุ ที่ตัวของมันเองเลย ใช้งานนานๆเสื่อมนี่อันที่ช็อต อันนี้ช็อตไหม้เลยน่าจะใช้งานนานครับเปิดนานเกินนะครับ พวกลำโพงบลูทูธแนะนำเปิดแค่สัก2 ชั่วโมงแล้วก็ปิดพักบ้างครับเพราะว่ามันไม่สามารถ ระบายความร้อนได้นะพวกนี้มันอยู่ภายใน มันไม่เหมือนพวกขยาย มันยังมีพัดลมระบายความร้อนตัวนี้ไม่มีนะครับ อาการของมันก็คือชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดนี่ครับตัวนี้เลย แล้วก็จะมีเสียอีกจุดหนึ่งคือนี่ครับตัวนี้ เนี่ยตัว ที่จะทำให้ปุ่มกดเราใช้งานไม่ค่อยได้คือไฟ3 โวลต์ลายไฟ3 โวลต์หายนะครับเนี่ย ตัวนี้ตัวหนึ่งที่จะเสียนี่ตัวนี้ คุมไฟจาก5 โวลต์มาเป็น 3.6 โวลต์นะครับเพื่อส่งให้ วงจรบลูทูธนะครับอันนี้ก็เสียนะครับมันจะมีหลายจุดแล้วก็จุดนี้ถ้าเสียนี่ IC คุมชาร์จครับตัวนี้ ไฟ15มาแปลงออกมาเหลือ12ครับตัวนี้ก็จะเสียแต่ไม่ค่อยเสียบ่อยตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเรามา ยกวางกันนะครับตัวนี้ ยกวางบางทีอะไหล่ถ้าเราซื้อไม่ดี วางตัวหนึ่งอัดไม่ได้ครับต้องวาง2 3 ถึง 3 ตัวนะครับ เผื่อจะเจออะไรตัวที่ดีๆถ้าเดินร้านอะไหล่ดีๆนะครับมันก็โอเคนะครับบางอะไหล่จะมาจากจีนนะครับ ต้องดูร้านหน่อยนะครับเวลาซื้ออะไหล่ตัวนี้ แล้วก็มีอีกตัวครับตัวนี้จะอยู่ที่บอร์ดเล็กด้วยครับบอร์ด ทั้งจุดชาร์จนะครับชาร์จเข้ามาจะผ่านตัวนี้ตัวมันจะมีตัวหนึ่ง 4409 นะครับ IC 4409 ตัวนี้ ถ้าผ่านจากที่บอร์ดเล็กมันก็จะช็อต มีส่วนครับตัวนี้ช็อตได้นะครับ แต่ตัวที่บอร์ดตัวนี้ไม่ค่อยเสียนะครับ ครับนี่ก็แก้ไข เรียบร้อยนะครับ ไอตัวที่วาง เปลี่ยน IC อะไร8669เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ลองแล้วลองมันติดแล้วลองไปได้สักพักแล้วพอดีผมลืมถ่ายนี่ก็ประกอบแล้วเดี๋ยวมาลองอีกทีนึงเลยตอนประกอบเสร็จแล้วนะครับเพราะตอนนี้มันก็โอเคละ ใช้งานได้ครับ เปลี่ยนตัวนั้นแล้วก็ไล่เช็ค R รอบๆนะครับ R กับ C รอบๆตัว ที่ช็อตนะครับว่ามันมีผล ทำให้เสียด้วยหรือเปล่านะครับ เราต้องเช็คด้วยนะครับเวลาเรายกเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราขอประกอบครับ ลองเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวประกอบแล้วมาลองอีกทีนึงเลยนะครับ ประกอบก็ไม่มีอะไรมากนะครับประมาณนี้เลยขันน็อต ประมาณ10ตัว ครับ แล้วก็ก่อนจะประกอบนี่พอเสียบปลั๊กเสร็จแล้ว หยอดกาวร้อนก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มัน เกิดมันกระเทือนอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ขั้วได้ไม่หลวมนะครับ ขั้วลำโพงขั้วไฟขั้วแบตเตอรี่นะครับ นะ ประกอบก่อนครับ ครับนี่ก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวมาลองชาร์จกันนะครับ นี่ฮะ ชาร์จได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองชาร์จดูก่อนครับ ดูนะตอนนี้แบตมันเต็มอยู่นะครับ เนี่ยแบตมันเต็มอยู่นะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องกันดูครับ โอเคนะครับ เชื่อมต่อได้ครับเนี่ย เชื่อมต่อได้ปกตินะครับ เราเป็นอันเสร็จนะครับลำโพง wking t8 บอร์ดช็อตไหม้นะครับ IC คุมไฟไหม้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ